แต่เรื่องของระบบรางของเรารถไฟกระฉึกกระฉักกระฉึกกระฉักเนี่ย
โอ้นี่ก็พัฒนาไปเยอะแล้ว
เราก็พัฒนาเช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังมากๆก็คือว่ารถไฟไทยต้องตรงเวลา
อืม
เรื่องการตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะและวิธีการหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือรถไฟทางคู่
อ่า
พอมีรถไฟทางคู่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องมาสับหลีกรางกันแล้วต่างฝ่ายต่างไป
อืม
ไปก็ไปกลับก็กลับจะได้ไม่ต้องมาสับหลีกรางกันแล้วมันจะช่วยย่นระยะเวลาแล้วก็ตรงเวลาด้วยนะคะนี่เป็นการพัฒนาการครั้งสำคัญทีเดียวค่ะแล้วก็น่าจะทำให้คนเนี่ยหันมาใช้บริการรถไฟมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเมื่อเรามีการพัฒนาทางรถไฟทางคู่ให้ครบทุกเส้นทางแล้ว
ครับ
เส้นทางหนึ่งที่เปิดให้บริการแล้วก็คือช่วงนครปฐมชุมพรคือสายใต้ค่ะ
อืม
ในเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย Thailand Infrastructure เนี่ยนะคะเขาบอกว่านี่ ผลของการเปิดใช้ทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมชุมพรสามารถลดระยะเวลาการรอหลีกได้ทำให้การบริการเป็นไปได้แบบรวดเร็วและต่อเนื่องเต็มที่ตลอดเส้นทางสายใต้จนชุมพรเลยค่ะแล้วสามารถจะย่นระยะเวลาการเดินทางได้ถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว
อ๋อ
จากปกตินะคะ กรุงเทพชุมพรเนี่ยนะคะเขาวิ่งกันประมาณแปดชั่วโมงกว่า
อืม
ลดลงเหลือหกชั่วโมงครึ่ง
โอ้ดีจังเลยนะ
อันนี้คือเวลาเนี่ยพอๆกันกับการขับรถเลยนะ
โอ้ซึ่งมันก็จะจูงใจให้คนนั่งรถไฟมากขึ้นนะ
แน่นอนเพราะว่าขับรถจากกรุงเทพไปชุมพรเนี่ยมันประมาณหกชั่วโมงกว่าๆจริงๆแต่ว่าขับเองกับนั่งรถไฟอ่ะ
อืม โอ้นั่งรถไฟสบายกว่า
เออมันสบายกว่านะคะ
คุณสามารถนั่งแล้วก็ปล่อยมือได้ด้วย
เออก็จริง
นั่งรถไฟถูกไหม
ก็จริง มุกนี้เออก็จริงก็จริงนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าเออจะเห็น บนทางรถไฟทางคู่ทุกสายที่กำลังก่อสร้างเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะพัฒนาระบบรางรถไฟของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วย
<laughs> นี่ไงผมถึงบอกว่า ไอ้คนที่ด่าว่าประเทศนี้ไม่เห็นมีอะไรดีเลยเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเรียกอะไรอ่ะผลมันยังไม่ออกมานะณณวันที่คุณด่าเนี่ยมันยังไม่มีผลออกมาแต่เขาได้ลงหลักปักฐานไว้ให้แล้ววันนี้เห็นไหมเนี่ยเอ่อนี่แค่
ค่ะ ค่ะ
เส้นเดียวนะแอดแอดมินเข้าไปทดลองนั่งนะ
เส้นเดียว อ่า
เออเนี่ยนครปฐมชุมพรเนี่ยคือมันยังเป็นว่าคุณจะต้องไปขึ้นที่นครปฐมนะขึ้นที่กรุงเทพก็ได้นะ
ขึ้นกรุงเทพก็ได
กรุงเทพเพียงแต่ว่า
้
ช่วงที่เขาทำรางคู่เนี่ยคือช่วงนครปฐมถึงชุมพร
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม เพราะว่ามันจะต้องสับรางเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องสับรางกันแล้ววิ่งต่างคนต่างวิ่งไปเลย
อืม แล้วมันสามารถใช้ทำความเร็วได้ไงคะและเส้นทางนี้รองรับความเร็วได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ในอนาคตก็สามารถจะปรับความเร็วได้เพราะว่ามันเป็นทางของตัวเองไง
เออ เออ
มันไม่ต้องสับหลีกให้กับใคร
ยิ่งถ้าแอดมินเขาบอกเนี่ยต่อไปเนี่ยนะเราเปลี่ยนไอ้ตัวขบวนรถใช่ไหม
ค่ะ
ตัวรถอะรางเรามีแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวรถให้มันเป็นรุ่นใหม่ทันสมัยขึ้นมันก็จะวิ่งเร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ อ่าค่ะ
นะโอ้ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
เร็วนะ
เร็วกว่าเราขับรถยนต์อีกนะ
ใช่แล้วไม่ต้องรถติดด้วยนะคะ
เออ อืม